มาแล้ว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 ซิปมาแล้ว คลิปเรามาแล้วซิปซิป ซิปจะทำอะไรซิป มันหมุนไปถึงไหมเนี่ย ถึงไหมเอาชนซะล่ะ
何
โอ้ซิป
An enemy has been defeated.
โอ้ซิป จบได้แล้วเนี่ย อ้าวตาย ตายไหมโอ้ยจบไม่ได้โอเคถอยถอยถอย
ถอย
แยกย้ายแยกย้ายเขาเกิดมาแล้วเลือดเขาเยอะมากเลือดเราน้อย
Watch yourself.
ขออะไร อ๋อซิปข้างล่างเหรอเฮ้ยเอาจริงเหรอ
I has been defeated.
ไปแล้วน่ะเอายังไงยังไง
Watch yourself.
ยังไง ยังไง ได้ไหม
การกลับมาของข้า
ลอง stream Minecraft ไหมเดี๋ยวผมไป นั่งดู Minecraft มันเล่นยังไงวะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
สัก1,000สัก1,000ดาว <laughs> โอ้โห รู้แล้วจะเก็บเม็ดเพต้าที่เพจไหน เน่เอามีคนจะไปเยี่ยมเยียนเพจแล้วคุณดิว เดี๋ยวคุณ ขวัญชัยจะไปเก็บเม็ดเพต้า
Keep to the shadows. Justice.
ตรงกลางเขามีตลาดนัดกันเหรอ
Try me.
ข้างล่าง เขาจะสู้ยอนผม เขาจะสู้อันนี้ได้เหรอ
Justice.
สู้แครี่เราได้เหรอยอนฝั่งโน้นอะ
Watch yourself. Try me.
แต่คุณดิวเขาไปอันนี้แล้วนะคุณดิวเขาไปสุพีมแล้วนะคุณดิวเขาโหดนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
It's over.
รู้สึกจะมีคนมาหาผมยังไงไม่รู้นี่ไง ผมว่าแล้ว เฮ้ยได้อยู่31เหรียญ
I guess I'm not in Gotham anymore.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีคนมามีคนมา
โจมตี
เออนั่นแหละ
ลิลีนา
Watch yourself. Into the shadows. Try me.
สวยครับ สโลให้
It's over.
โดนแล้วสโลหนึ่งที เออนั่นแหละโอ้ไม่ทัน
Over.
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
เต้นกับผมก่อนเดี๋ยวแป๊บ นึงเอามังกรกัน
Got this.
ก็คุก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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวไม่ทันมันจะเกิดแล้วไง
กำลังไป
เฮ้ยแบทแมนไม่มีท่าเต้น แบทแมนไม่มีท่าเต้น ธงขาวแล้วกันเฮ้ย
You have defeated an enemy.
วาร์ปวาร์ปอ่ะวาร์ปวาร์ปวาร์ป นี่ เพื่ออะไรเนี่ยเราทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันจะได้กลับบ้าน
Keep a lookout.
<laughs> นี่แหละแบทแมนไม่มีท่าเต้นอ่ะอ๋อแบบว่าท่าหมุนหมุนควงอันเนี้ยนะควงผ้าคลุมอ่ะนะ26 ดาวบารมีเพื่อนล้วนๆนี่ ช่วงนี้เล่นผมบอกเลยว่า Commander เล่นยากนะครับ Commander เล่นยากจริง
Time to end this little game.
ไม่ได้พูดเล่นๆแต่มันเล่นยากมากนะ คือมันมีแต่อันดับแบบว่า
I'm watching you.
จังหวัดอันดับภาคเงี้ย ถอยไปครับถอยยาวเลย ผม handle เอง
I guess I'm not in Gotham.
ป้อม เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยไม่โดน วืดทุกตัว วืดทั้งระยะใกล้และระยะไกล อย่าไปเอาในป้อมเลยไม่คุ้ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
It's over.
skill ultimate ยัง
สวย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Watch yourself.
แอบกันแอบกันแอบกัน ให้มันเดินผ่านไปกันโอเคเดินผ่านไปแล้ว อยู่นี่ไง
Keep to the shadows.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
<laughs> ต้องแอบต้องแอบ เฮ้ยมันมีคนมาลิงลิงลิง
Watch yourself.
skill ultimate
ให้เขาผ่านไป ตาเอ๋
ยังไม่พร้อม
แอบเสียตาเอ๋ ฉันอยู่นี่ไง
Justice.
นี่พี่ยอนเรายังไงพี่ยอนเรายังไง
It's over.
พี่ยอนเรา จะเกิดอะไรเนี่ยถ้าไม่กดเนี่ย
Try me.
กดยอนเนี่ย
Into the shadows.
กดไม่ได้วะ
Justice.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อุ้ยตังผมทำไมช้าจังเลยเป็นแบทแมนนี่ตังช้ากว่าบัตเตอร์ฟลายเยอะเลย
Time to end this little game.
ช่วยบนหน่อยช่วยบนหน่อยเมด เพื่อนกำลังจะตาย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Justice.
แก้แค้นอีกแล้วสินะ
It's over.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แค้นนี้ต้องชำระ
It's over.
Ultimate. Double kill.
สวย
กดยอนหน่อยไหมเออไปกดยอนหน่อยไหมยอนมันจะเกิดนะ
An enemy has been defeated.
I'm watching you.
เกลียดท่าใส่ตูดจังเลย ยอนจะตายแล้ว เดี๋ยวแปลยอนกัน รอสื่อรอสื่อ เคลียร์กลางเลย
Keep a lookout.
Your team has destroyed a tower.
It's over.
Bloodbath.
Still got it. Watch yourself. Try me.
บนครับบน
Justice.
An enemy has been defeated.
กำลังช่วยด้วย อุ้ย
Your team has destroyed a
กลางปล่อยแตก เลย
รีบไปกันป้อมก่อน
tower.
ไม่จะการยังไงละ
ป้อมเลนกลางของเรา
Your tower has been destroyed.
มันดูแบบว่าเหลือแต่โครง
It's over. Watch yourself.
เฮ้ย มัน เข้าแล้ว
I guess I'm not in Gotham anymore.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
สวยครับ โอ้โห งามมาก
An enemy has been defeated.
ผมไปเก็บยอนเอง เดี๋ยวผมนำ
Double kill.
Justice.
อย่าไม่ม้วนนะ ไม่ม้วนเข้าไปนะ
Try me.
คลิปหมด คลิปหมด ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม
It's over.
ที่ผมมัวแล้ว <laughs> รู้ตัวด้วยเว้ย
Your team has destroyed a tower.
ตาหน้าเล่นไหมครับ เล่นครับ เล่น
ช่วยด้วย
An ally has been defeated.
วันนี้ผมขึ้นช้าผมก็จะ stream ยาวๆหน่อยนิดสักนิดนึง
It's over.
Your team has destroyed a tower.
Justice. It's over. Try me. Watch yourself.
โดนใครไม่รู้แต่โดน
สุดยอด
It's over.
เฮ้ยไม่ตาย ตายตุก
Dominating.
ขอบคุณครับ
Not even a challenge.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
สวยครับ ยิงงามมาก นี่ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
Watch
Your team has destroyed a tower.
ไม่อยากจะเชื่อ
Legendary.
Still got it.
สวยครับ โอ้โห กระสุนติดตาม <laughs> ไม่ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย ไม่ตาย
I'm watching you.
มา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 
เอาให้นัก
Legendary!
Not even a challenge.
ผมคือโนหนึ่ง <laughs> ไม่ตายแล้วแบบไม่โนหนึ่งอะไรเงี้ย
It's over.
บ่อยแต่ว่าถ้าอมไปแล้วเพื่อนตายหมดไม่เอานะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่เอาแบบนั้นแล้วนะ เฮ้ยได้เลยได้ป้อมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ซอยเลยซอยเลยยืนดูให้โอเค
Team has destroyed a tower.
โดนปั้ง มานามานามานา
ถอย
เดี๋ยวผมไปเอา dark กันนะ รู้สึกจะเล่นยากแล้ว ไปเอา dark ช่วย กันแป๊บนึง
I guess I'm not in Gotham anymore.
5 4 3 2 1
Watch yourself.
แลน เอา dark จ้าทุกคน เอาบนก่อนเอาแพนด้าไปเอาบนครับเดี๋ยวผมเอา dark ให้
Justice.
<laughs> เหมือนมีคนปล่อยคลิปหลุดมา
Try me.
มีคนปล่อยคลิปหลุดมา
สุดยอด
It's over.
สวัสดีคนเข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ
It's over.
ใส่ตูดใส่ตูด ขอบคุณครับโอ้ช่วยได้มากเลยครับยืนตรงนั้นช่วยได้มากเลยรู้สึกประทับใจซะเหลือเกิน
สวย
ซึ้งใจเหลือเกิน กัดฟัน <laughs>
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้พลาดพลาดสวยครับตายลิงโอ้ยโอ้โหเห็นนะเมื่อกี้มะนาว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 อันติดติดหิน <laughs> มะนาวติดหินไปแล้วนะครับ
Defeated.
สวยครับหนีอุ้ยไม่ตายว่ะนิดเดียวเอง ยิบมาแล้ว dark มาแล้ว dark มาแล้ว ผมตายเลยเห็นไหม ผมว่าจะทำสถิติซะหน่อย เกลียดท่าเต้นแล้วกันขอเตะตูดทีนึงได้ไหม อุ้ยลิงเข้าลิงเข้าลิงเข้าสวยอุ้ยสวยมากโอ้โหลอยไปถึง
Defeated.
สวรรค์ชั้น7ไปเลย ซิปเข้ามาทำไม นี่เขาไปรับ damage แทนแล้วนะ
Tower.
จบได้แล้วเนี่ย อ้าวตาย ตายไหมโอ้ยจบไม่ได้โอเคถอยถอยถอย
ถอย
แยกย้ายแยกย้ายเขาเกิดมาแล้วเลือดเขาเยอะมากเลือดเราน้อย
Watch yourself.
ขออะไร อ๋อซิปข้างล่างเหรอเฮ้ยเอาจริงเหรอ เฮ้ยเอาชัวร์ๆไหมนี่ <laughs> ไม่เอาไม่เอาแบบเดิมไม่เอาแล้วนะ
It's over.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลิงเข้าลิงเข้า
Shut down.
โอ้โหโอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไปแล้วน่ะเอายังไงยังไง ยังไง ยังไง ได้ไหม เอ้ยได้วะ เฮ้ย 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 มีคนแก้ตัวได้ นี่ โอ้เฮ้ยมีคนแก้ตัวครับมีคนแก้ตัวเฮ้ยอย่างนี้เราล้อเขาไม่ได้แล้วนะทุกคน เขาทำได้แล้วอะเราล้อเขาไม่ได้แล้ว คลิปนั้น ได้ stream ทุกวันที่เพจ OpenSoon ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ